สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนพัฒน์ชองรำ เวลานี้ครับผมยืนอยู่ที่ Art by ยุ้ยเฮาส์เขาใหญ่โคราชนะครับบรรยากาศสวยสดงดงามครับเย็นสบายๆนะครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ที่ Art by ยุ้ยเฮาส์เขาใหญ่โคราช วันนี้เราเตรียมจัดงานนะครับเราเตรียมจัดงาน อ่า Business Matching นะครับจัดที่นี่แหละครับบ้านของดรยุ้ยเป็นห้องกันทิชาเอนเตอร์เทนเมนต์มีห้องสัมมนานะครับมีสระว่ายน้ำบรรยากาศตรงนี้ ดาดฟ้านะครับเป็นชั้นลอยก็คือ วิวสวยงามมากครับ เขาสองฝั่งครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแสงแรกของวันนะพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกดินจะสวยงามมากครับที่นี่ พอพระอาทิตย์ตกจะอยู่ริมภูเขาพอดีเลยนะครับอันนี้พระอาทิตย์ตกก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับเวลาถ่ายรูปครับคุณผู้ชม จะสวยงามมากครับนะทั้งสองฝั่ง นะมีเขาสองฝั่งแล้วก็มีเราอยู่ตรงกลาง นะครับอยู่ตรงกลางนะระหว่าง บายูครับเขาใหญ่โคราชฉะนั้นที่นี่นะครับจะรองรับ นักธุรกิจหรือท่านใดสนใจมาพักผ่อนมีห้องพักบริการมีห้องอบรมมีห้องเรียนรู้มีห้องตัดต่อนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับมีจุดที่ กางเต็นท์นะครับรับได้ หลายร้อยรับได้หลายร้อยนะครับมากางกางเต็นท์นอนนะครับบรรยากาศสบายๆอยู่ด้านหน้านะครับและก็มีห้องพักรองรับด้วยนะท่านใดชอบบรรยากาศที่กางเต็นท์แบบสบายๆตอนนี้อากาศเย็นนะอากาศสิบกว่าองศานะสิบกว่าองศามากางเต็นท์ นะอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับกางเต็นท์มากับครอบครัวแล้วก็มีห้องพัก นะนอกจากนั้นครับสามารถมาถ่ายรูปกับรถราคาหลายร้อยล้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Ferrari Benz บี เอ็ม ดรยุ้ยเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นนักแข่งรถด้วยฉะนั้นมาที่นี่ที่เดียวครบ นะครับหรือจะให้ลูกหลานท่านนะครับมาซ้อมเต้นร้องเพลงเป็นนักดนตรีนักแสดงมีห้องแต่งตัวมี sound check มีห้องดนตรีครบรองรับมี อะไรหลายๆอย่างอยู่ที่นี่นะครบหมดเลยนะครับอยากจะมาเรียนตัดต่อออนไลน์มีห้อง green screen ตัดต่อวิดีโอ สอนอบรมออนไลน์ต่างๆนะครับที่นี่มีครบ นะครับที่นี่มีครบนะครับเป็นห้อง กันทิชา นะครับเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเครื่องเสียงระดับประเทศนะครับอยู่ที่นี่ นะครับบนเนื้อที่แบบ บรรยากาศแบบ น่าเที่ยวมากครับมากับครอบครัว มาพักผ่อนนะครับ เขาใหญ่ อยู่สองฝั่งเลยสองฝั่งซ้ายซ้าย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาผมเลยอยู่ตรงกลางเลย หาไม่ได้ครับทำเลแบบนี้หาไม่ได้นะครับต้องมานะครับยังไงต้องมานะครับ ฝั่งซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็น String art ก็คือดรยุ้ยเป็นศิลปินคือ อ่าร้อยไหมถักไหมเกี่ยวกับ string art และส่งออกไปต่างประเทศและส่งออกไปทั้งทั่วโลกนะครับสวยสดงดงาม งาน handmade งานฝีมือทั้งนั้นแหละครับเดินชมที่นี่ได้แล้วบรรยากาศสวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้อง green screen นะครับฝั่งนี้จะเป็นห้อง entertainment นะครับ กันทิชา Entertainment นะครับ เราก็จะมา จัดงานที่นี่นะทั้งสอง สองที่เลยนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับห้อง green screen นะครับแล้วห้องประชุมสัมมนามีสามฝั่งนี้มีสามห้องฝั่งนี้มีอีกหลายห้องนะและตอนเย็นเราก็จะมา จะมา เตรียมจัดงานนะครับเตรียมจัดงานก็คือห้อง กันทิชา นะครับ Entertainment ก็คือ มีเครื่องเสียงมี อุปกรณ์ต่างๆครบเยอะแยะมากมายไปหมดอันนี้เป็นห้อง รับรองนะรับรองแขกที่จะมานะครับมีเคาน์เตอร์สีสันสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามนะครับรองรับ นะครับเนี่ย ที่ผมบอกว่างาน string art ฝีมือของดรยุ้ยอันนี้เป็นบางส่วนนะครับอยู่ด้านนู้นเยอะแยะมากมายนี่ครับคุณผู้ชมใช่หมดเลย นะครับใช่หมดเลยนะครับ เป็นงานศิลปะงานศิลปินของดรยุ้ยนะครับฉะนั้น มาที่นี่ครบหมดนะครับครบหมดเลย นะครับอ่ะ นะครับห้องตรงนี้นะครับห้องนี้ อ่า นะครับห้องนี้ที่เราจะจัดงานเลี้ยงตอนเย็น นะที่เราจะจัดงานเลี้ยงตอนเย็นหลังจากที่ เจรจาธุรกิจเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็จะมาจัดงานโต๊ะจีนที่นี่นะจัดงานกินเลี้ยงโต๊ะจีนที่นี่ตอนเย็นเสร็จปุ๊บเราก็จะมา เราก็จะมา เต้นสนุกสนานพูดคุยเจรจาธุรกิจร้องเพลงกันต่อในห้องนี้นะในห้องนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นห้อง sound check นะครับของดรยุ้ยกันทิชา นะครับเป็นห้อง sound check เป็นห้องคุม control เครื่องเสียงทั้งหมดทั้งระบบ นะครับเพราะไฟแสงสีเสียงจะอยู่ นะครับจะอยู่ครบ หมดนะครับในห้องนี้นะมีห้องแต่งตัวตรงนี้ก็เป็นห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวสำหรับ ลูกหลานของท่านหรือ นักแสดงนะครับมาแต่งตัวเสร็จแล้วก็เดินออกมาเตรียมจะสู่เวทีการแสดงนะครับผมให้ดูเบื้องต้น นะครับนั่งรอศิลปินนักร้องหางเครื่องแดนซงแดนเซอร์นั่งรอนั่งแต่งตัวแบบสบายๆนะสบายๆมีห้องแต่งตัว ครบอุปกรณ์นะครับมีเครื่องสำอางเตรียมไว้ให้หมดเลยมีห้องแต่งตัว นะครับห้องแต่งตัวครบหมดนะครับอันนี้คือ ชุดชุดใช่ไหมก็จะเป็นชุดแต่งตัวนะของนักร้องศิลปินต่างๆนะครับ พอแต่งตัวเสร็จปุ๊บ นะครับก็จะมานั่งแต่งหน้า นะครับนั่งแต่งหน้านั่งเซตหน้านะครับนั่งแต่งหน้านั่งเซตหน้าเนี่ยก็ปัด นะ ให้สวยสดงดงามนะครับ นะนะครับเราจะมีแว่นเนี่ย ที่คือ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 มาที่นี่นะครับคือมีครบหมด นะครับมีครบหมดเลยห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวอะไรต่างนะครบหมดเลยนะครับครบแว่นให้ใส่นะครับคุณอยากจะเป็นใส่แว่นแบบไหนมีลุคแบบไหนมีมีครบหมดเลยครับมีครบหมดนะครับ เนี่ย นะ บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นะงานฝีมือนะครับงาน string art ของดรยุ้ยนะฮะ อยากมาเรียนรู้อยากมาศึกษาอยากค้าอยากขายอยากส่งออกเนี่ยงานสวยงาม ทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้ วันนี้ตอนเย็น ครับวันนี้ตอนเย็นก็จะมีการ แสดงดนตรีสดๆ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับแสดงดนตรีสดตรงนี้เลยนะครับ อ่าผมโชว์เป็นคร่าวๆนะครับ อ่า โชว์โชว์พอเป็น step นะครับพอเป็น step เนี่ย การกดตรง control อันนี้ ก็โยกแบบนี้ครับโยกคุม โยกเครื่องเสียงดีเจครบหมดเลยครับที่อยู่ที่นี่ นะครับ ท่านใดอยากมาพักผ่อนอยากมา เที่ยวกับครอบครัวอยากมา ปั้นลูกหลานให้เป็นศิลปินที่นี่มีครบหมดนะที่เขาใหญ่ปากช่องนครราชสีมานะครับสามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้ นะครับ มาพักผ่อนกับครอบครัวมากรุ๊ปบริษัทมากรุ๊ปคณะราชการต่างๆนะครับ มาที่นี่ครบหมดเลยมาพักผ่อนหย่อนใจมาเลี้ยงเกษียณมางาน ทุกงานฮะงานแต่งอะไรต่างๆมาที่นี่รองรับทั้งหมดเลยรองรับทั้งหมดเลยนะครับรองรับทั้งหมดเลย นะครับมาฟังดนตรีมาฟังเพลงเพราะๆนะครับที่นี่เลยรับจัดงานทั้งหมดเลย ครบเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นการอบรมเรียนรู้วิชาการงานแต่ง นะครับงานเลี้ยงเกษียณงาน entertain ทุกอย่าง นะครับเรามีศิลปินนักร้องอะไร เตรียมพร้อมให้ครบหมดเลยนะครับติดต่อ เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับสอง ห้า หก หก เก้า หก เก้า นะครับราคาพิเศษนะครับแล้วบรรยากาศดีมากที่เขาใหญ่นะครับที่เขาใหญ่นะครับติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนะครับแล้วพบกันนะครับผม สวัสดีครับ